สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอนะครับ Realme C สิบสอง กันนะครับ ฝาหลังจะเป็นแบบฝาประกบนะครับ ก็จะง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปแซะกาวนะครับผม ในเบื้องต้นเราก็ทำการถอดสายถอดซิมออกก่อนนะครับผมนะครับ อ่านะครับผมปึ๊บ นะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการแซะฝาหลังได้เลยนะครับ เมื่อเราถอดฝาออกแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์น็อตกันนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์น็อตแล้วนะครับ เราก็จะมายกฝาครอบนะครับ เพื่อนๆค่อยๆยกได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค นะครับ พอเรายกฝาครอบออกแล้ว เราก็จะเห็นแบตเตอรี่ อันนี้คือขั้วแบตนะครับ ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตจอนะครับ เรายกขั้วแบตออกค่อยๆยกนะครับ โอเค อันนี้หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เอานะ อันนี้เป็นซ็อกเก็ตจอนะครับเพื่อนๆนะครับ ใช้ความระมัดระวังค่อยๆยกนะ นะครับ เอานะ เราดันออกได้เลยเนี่ย ของเขาพร้อมที่จะหลุดมาแล้วนะครับ เพราะว่ากระเทาะค่อนข้างรุนแรงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำพื้นนะครับ แล้วทำการเทสจอกัน ก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับผม นะครับ ถ้าเราทำพื้นมาดีเราก็จะวางได้อย่างราบรื่นนะครับผม นะครับ ช่วงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับซ็อกเก็ตนะครับ ถ้านะครับเราวางแล้วมีความรู้สึกว่าลงล็อกเรากดได้เลยมันจะดังกริบนะครับ จากนั้นเรารีบสะรีดสายได้เลยนะครับ ถ้าไม่ลงเพื่อนๆต้องนะครับ อย่าฝืนนะครับ ไม่งั้นซ็อกเก็ตอาจจะขาดหรือหักได้นะครับ เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วเราก็ทำการ กด test ได้เลย ถ้าจอมาก็ถือว่าจอใช้ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับ เอานะ อ่า จอมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราวางจอเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ยางนะครับ ยางรัดถุงแกงบ้านเรานี่แหละครับทำการวางแนวนะครับ ในระยะเวลานี้นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทำความสะอาดแล้วติดฟิล์มในลำดับถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับนะครับ Realme C สิบสอง นะ เปลี่ยนจอเสร็จปุ๊บก็ติดฟิล์มนะครับ ก็จะกลับเข้ามาใช้งานได้ปกตินะครับ หน้าจอสดใสเหมือนเดิม เพื่อนๆสามารถนะครับหาซื้อจอได้นะครับ บนแอปบ้านสีส้มหรือแอปบ้านสีชมพูนะครับ แต่ถ้าเกิดจะสนับสนุนทางช่องก็ที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ